แม่เก๋เจวรี่ รับทำวุ้นแฟนซี คัพวุ้นดอกไม้ รับจัดเบรกราคากันเอง โทรเลย 0885949694
ปวดต้นคออีกแล้ว นี่เราเป็นแค่ออฟฟิศซินโดรมหรือว่าเป็นโรคกระดูกคอเสื่อมซะแล้วนะ ปวดต้นคอแบบไหนที่อันตราย แบบไหนที่เป็นสัญญาณเตือนว่าเราเป็นกระดูกต้นคอเสื่อม กระดูกทับเส้นประสาทซะแล้ว วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ
DRK Channel.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ กระดูกคอของเราเป็นหนึ่งในส่วนของกระดูกสันหลัง ที่จะมีลักษณะเป็นปล้องๆ โดยมีทั้งหมด 7 ปล้อง ปล้องบนสุดเราเรียกว่า C1 ซึ่งยึดติดกับกะโหลกศีรษะของเรา จากนั้นจะต่อลงมาจนถึง C7 ซึ่ง C7 จะอยู่ในระดับเดียวกับบ่าของเราครับ จากนั้นก็ถึงส่วนของกระดูกสันหลังส่วนทรวงอก ซึ่งมี 12 ปล้อง และต่ำลงไปก็จะเป็นกระดูกสันหลังส่วนเอวอีก 5 ปล้องครับ กระดูกสันหลังแต่ละปล้องของเราจะมีหมอนรองกระดูกเป็นตัวเชื่อม ซึ่งหมอนรองกระดูกนี้เองที่จะมีความยืดหยุ่นทำให้เราสามารถก้ม เงยคอ ก้มหลัง หรือว่าบิดเอวได้ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น หรือมีปัจจัยอื่นๆมากระทบทำให้กระดูกสันหลังของเราเสื่อมเร็วกว่าปกติ หรือมีการอักเสบเกิดขึ้นจนมีพังผืดหรือหินปูนมาเกาะที่กระดูกสันหลังแต่ละปล้องของเรา นั่นก็หมายความว่าเราเริ่มเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมแล้วครับ โดยหากการเสื่อมนั้นเกิดกับส่วนของกระดูกต้นคอ ก็จะเรียกว่ากระดูกคอเสื่อมนั่นเองครับ
Okay.
กระดูกคอของเราเสื่อมได้ยังไง สาเหตุที่สำคัญที่สุดของกระดูกคอเสื่อมก็คืออายุครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น ข้อต่อต่างๆระหว่างกระดูกคอแต่ละปล้องซึ่งใช้งานมานาน จะได้รับแรงกระแทกสะสมทำให้มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะของโครงสร้างไป เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเมื่อเราอายุมากขึ้นเราถึงตัวเตี้ยลง สาเหตุก็คือหมอนรองกระดูกสันหลังของเราจะมีการเหี่ยวแห้ง และยุบตัวลงตามอายุที่มากขึ้นครับ จากเดิมที่หมอนรองกระดูกมีส่วนประกอบของน้ำมากถึงเกือบ 90% ในตอนเด็ก แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น น้ำในหมอนรองกระดูกค่อยๆแห้งลงครับ โดยเมื่ออายุ 70 เราจะเหลือน้ำในนั้นน้อยกว่า 70% ทำให้หมอนรองกระดูกสันหลังของเราเหี่ยว เกิดการยุบตัวลง รวมถึงมีความยืดหยุ่นที่ลดลงด้วย ส่งผลให้กระดูกและเส้นเอ็นในส่วนที่อยู่รอบข้างจะต้องรับแรงกระแทกมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังได้ง่าย มีพังผืดยึดติดเส้นเอ็นต่างๆ ทำให้เส้นเอ็นเกิดการหนาตัวขึ้น รวมถึงมีหินปูนมาเกาะที่กระดูกแต่ละปล้องของเรา สิ่งต่างเหล่านี้นี่เองครับ ที่จะเป็นตัวไปกดทับเส้นประสาททำให้เกิดอาการต่างๆของกระดูกทับเส้นขึ้น โดยมักจะเกิดกับกระดูกที่มีการเคลื่อนไหวมาก ก็คือที่ต้นคอและที่เอวของเราครับ จากสถิติพบว่าภาพเอ็กซเรย์ในคนอายุ 50 ปี จะพบมีกระดูกคอเสื่อมมากถึง 50% แต่เมื่ออายุเกิน 60-65 ปี ก็จะพบมากถึง 80% กันเลยทีเดียวครับ กระดูกคอเสื่อมมีอาการยังไง ต่างจากออฟฟิศซินโดรมตรงไหน ทุกคนคงเคยปวดคอ ซึ่งการปวดคอส่วนมากจะเกิดจากกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นรอบคอ เกิดอาการเคล็ดขัดยอกครับ ซึ่งมักไม่รุนแรงและหายไปได้เอง เช่นเวลาเรานอนตกหมอนครับ แต่หากว่าอาการปวดคอเป็นบ่อยขึ้น หรือว่าหายยากขึ้น อาการปวดคอนั้นก็อาจจะเกิดจากกระดูกต้นคอเสื่อมก็ได้นะครับ วันนี้ผมเลยสรุป 3 ข้อ ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายที่อาจบ่งบอกว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นกระดูกต้นคอเสื่อมแล้ว สัญญาณอันตรายข้อแรก ปวดต้นคอเรื้อรัง จะส่งผลกับชีวิตประจำวัน อาการปวดจากกระดูกคอเสื่อมขั้นต้น อาจจะคล้ายๆโรคออฟฟิศซินโดรมครับ หากว่าเราปวดต้นคอง่ายขึ้นกว่าเดิม ปวดมากเมื่อการเคลื่อนไหวหรือว่าออกแรงเพียงเล็กน้อย ปวดแล้วก็หายยากจนกลายเป็นปวดเรื้อรัง โดยเฉพาะหากส่งผลต่อการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวัน ถ้ามีอาการแบบนี้แนะนำให้ไปรีบพบแพทย์ครับ สัญญาณข้อที่ 2 ปวดต้นคอ ร้าวไปแขน มือ หรือว่านิ้ว หากมีการกดทับเส้นประสาทเกิดขึ้น เนื่องจากหินปูนหรือว่าผังผืดจากกระดูกต้นคอเสื่อมแบบที่ผมกล่าวมา เราอาจจะมีอาการปวดร้าวไปตามบริเวณที่เส้นประสาทถูกกดนั่นเองครับ โดยกระดูกต้นคอปล้องที่มีการเสื่อมบ่อยๆ ก็คือกระดูกต้นคอช่วงล่างครับ นั่นก็คือปล้องที่ 5 6 7 ซึ่งหากมีการกดทับเส้นประสาทคอในช่วงดังกล่าว จะทำให้เรามีอาการปวดคอที่บริเวณหลังคอ ร้าวไปยังแขนท่อนบน แขนท่อนล่าง ไปถึงมือจนถึงนิ้วโป้ง นิ้วชี้ หรือว่านิ้วกลางได้ครับ สัญญาณอันตรายข้อที่ 3 มีอาการชา อ่อนแรงของแขนมือ หรือว่าขาร่วมด้วย หากเรามีอาการปวดคอเรื้อรัง ร่วมกับว่าช่วงหลังๆเริ่มจะมีชา หรือว่ารู้สึกว่ามีมืออ่อนแรง หยิบจับอะไรก็หลุดมือได้ง่ายกว่าปกติ เรามีกระดูกคอเสื่อมมากจนไปกดเส้นประสาทไขสันหลังแล้วครับ โดยอาการอ่อนแรงจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ และมีอาการปวดแบบไฟฟ้าช็อต หรือว่าชาไปกลางหลังเวลาก้มคอ และต่อมาเมื่อมีการกดประสาทไขสันหลังมากขึ้น เราอาจจะอ่อนแรงจนเราไม่สามารถใช้มือกลัดกระดุมเสื้อเองได้ เวลาเขียนหนังสือลายมือก็อาจจะไม่เหมือนเดิม เมื่อดูที่มือก็อาจพบว่ากล้ามเนื้อมือของเราลีบลง ในคนที่เป็นมากอาจมีการอ่อนแรงของขาร่วมด้วยทำให้เดินได้ไม่คล่องเหมือนเดิม หรือว่าเดินขากลาง เดินแล้วต้องโน้มตัวไปข้างหน้า ซึ่งในที่สุดก็อาจจะเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็น ซึ่งเพื่อนๆอย่ารอให้เป็นมากแบบนี้นะครับ หากเริ่มมีอาการตามข้อ 1 ข้อ 2 ก็ควรรีบไปพบแพทย์แล้ว การวินิจฉัยโรคกระดูกคอเสื่อม เมื่อเราอายุมากขึ้นจะมีโอกาสเกิดโรคนี้ที่ทุกคนครับ ดังนั้นหากมีอาการปวดต้นคอเรื้อรังในคนสูงอายุ ก็ควรสงสัยโรคนี้เอาไว้ก่อน สำหรับการวินิจฉัยเพื่อรักษานั้น จะดูการเปลี่ยนแปลงของกระดูกคอจากภาพเอ็กซเรย์อย่างเดียวไม่ได้ครับ เพราะว่าในคนอายุเยอะเราก็จะเห็นการเสื่อมได้แม้จะไม่มีอาการ ดังนั้นการวินิจฉัยโรคนี้ แพทย์ต้องอาศัยการซักประวัติ การดูปัจจัยเสี่ยง รวมถึงลักษณะการปวดต้นคอดังที่ผมกล่าวไว้ข้างต้น โดยแพทย์จะทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียดหรือว่าอาการเข้าได้กับภาพทางรังสีหรือเปล่า และดีที่สุดก็คือภาพจากคอมพิวเตอร์แม่เหล็กไฟฟ้า ที่เรียกว่าการทำ MRI นั่นเองครับ นอกจากนี้แพทย์จะพิจารณาส่งตรวจคลื่นไฟฟ้ากล้ามเนื้อ และการตรวจหาความเร็วของการนำสัญญาณประสาท เพื่อนำมาประกอบการวินิจฉัย และวางแผนการรักษาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายต่อไป บทสรุป เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆปวดต้นคอแบบไหนกันบ้าง มีอาการเหมือนดัง3ข้อที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สรุปก็คือหากเรามีกระดูกต้นคอเสื่อม เราจะมีอาการข้อแรกก็คือปวดต้นคอเรื้อรังจะส่งผลกับการใช้ชีวิตประจำวัน ข้อ 2 มีปวดต้นคอร้าวไปแขน มือหรือว่านิ้ว และท้ายที่สุดจะมีอาการชาหรือว่าอ่อนแรงร่วมด้วยครับ สำหรับการรักษากระดูกคอเสื่อมจะเริ่มต้นจากการแก้ไขปัจจัยเสี่ยง การบริหารต้นคอ การทำกายภาพบำบัด การฝังเข็ม และหากปวดมากอาจใช้ยากินหรือว่ายาฉีดร่วมด้วย และท้ายที่สุดหากมีอาการชาหรืออ่อนแรงชัดเจน โดยเฉพาะหากมีมือลีบหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงร่วมด้วยแล้ว การผ่าตัดอาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมครับ ไว้โอกาสหน้า ผมจะมาเล่าให้เพื่อนฟังถึงการรักษาและก็ป้องกันกระดูกคอเสื่อม ให้ฟังแบบละเอียดอีกครั้งนะครับ ก่อนจากกันไปฝากช่วยกดติดตามช่อง DK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ DRK Channel.